ก็จะมีจุนให้กับจุนจุนนี่แต่ว่าวันวันนี้วันพุธนี่แหละมันจะมีซ้ำ
วิวิอย่างก็
วิภา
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 ไทยอะอย่างเป็นจะได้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 
อ่า เออเออเออเอาไปไปตัดพอมันอาจจะได้ จริงๆมีมีเขาแจ้งไปแล้ว
อืม
ตอนตอนนี้ข้อมูลมันยังไม่สามารถได้ ครับเบื้องต้นนี้เรามี แจ้งเตือนภัยนะครับให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดพะเยาได้รับทราบว่าในช่วงของวันนี้พรุ่งนี้นะครับจะมีพายุวิภาเข้าในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงนะครับเราก็มีวิทยุแจ้งเตือนไปให้กับทางอำเภอทางองค์กรปกครองท้องถิ่นและกำนันผู้ใหญ่บ้านได้รับทราบเพื่อแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้เตรียมพร้อมรับมือแล้วก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการ ขนย้ายสิ่งของนะครับเกิดว่าในพื้นที่ได้รับผลกระทบมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเช่นนี้นะครับ
ครับพื้นที่ไหนบ้างครับที่เราน่าเป็นห่วงครับของจังหวัดพะเยาเรานะครับ
พื้นที่ที่ที่น่าเป็นห่วงก็จะมีอยู่พื้นที่สี่อำเภอนะครับอำเภอภูซางอำเภอเชียงคำอำเภอ ปงและอำเภอจุนนะครับก็มีโซนนั้นก็จะมีอำเภอเชียงม่วนนิดหน่อยนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่หมู่บ้านเสี่ยงในในเรื่องของ ดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากนะครับ
สภาพตรงนั้นเป็นยังไงบ้างครับสภาพทางภูมิศาสตร์ของพื้นที่ดังกล่าวนะครับที่เราต้องมีการเตรียมพร้อมตรงนี้ครับ
เป็นหุบเขานะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ประชาชนตั้งบ้านเรือนอยู่ บริเวณใกล้กับ ลำห้วยนะครับซึ่งก็มีความเสี่ยงในเรื่องของ น้ำป่าไหลหลากนะครับและดินโคลนถล่ม อีกอย่างหนึ่งก็จะมี เศษวัสดุวัชพืชต่างๆนะครับที่ที่ทำให้น้ำเวลาพัดลงมาแล้วจะมากีดขวางทางเดินของน้ำน้ำระบายได้ยากนะครับ
ครับขณะนี้ในเรื่องของกำลังเจ้าหน้าที่ที่เราเตรียมพร้อมนี่ครับ เราได้บูรณาการกับหน่วยงานไหนบ้างครับท่านครับ
การบูรณาการกับทุกหน่วยงานนะครับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องหน่วยทั้งหน่วยทหารองค์กรปกครองท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานส่วนราชการนะครับทั้งแม้แต่ทางตำรวจนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับเราก็ได้ประสานงาน มีการเตรียมความพร้อมหากว่าเกิดสถานการณ์ภัยเราจะมีชุดปฏิบัติการนะครับประจำตำบลแล้วก็ทางอำเภอซึ่งก็ได้มีชุดปฏิบัติการตรงนี้เพื่อ ได้เข้าให้ความช่วยเหลือเยียวยานะครับเข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนหากเกิดสถานการณ์ภัยขึ้นนะครับ
ครับ
ครับก็อยากจะขอฝากพี่น้องประชาชนได้ เฝ้าระวังนะครับติดตามข่าวสารการแจ้งเตือนภัยของทางราชการนะครับว่าในช่วงวันนี้สองวันนี้นะครับซึ่งซึ่งก็เราก็ได้แจ้งเตือนไปแล้วนะครับแต่ว่าก็อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนได้รับ ติดตามข่าวสารนะครับทางทั้งวิทยุสื่อสารสถานีวิทยุแล้วก็ทาง ของทางราชการนะครับทางพื้นที่ของทางอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับก็
เออ
ที่มัน ขนาดเละที่มันปุ่งมานี่นะ
เต้นโอ้มันเอาได้กันกลางนี่หลัง